สถานการณ์ในเวลานี้ระหว่างขั้วสีแดงและขั้วสีน้ำเงินที่กำลังทำ proxy war ผ่านนิติสงครามที่เกิดขึ้นแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายก็เชื่อมั่นในพลัง backup ของตัวเองแต่สถานการณ์ในขณะนี้ก็ไร้กันชนไร้บุคคลที่จะมาเป็นจุดเชื่อมระหว่างสองฝ่ายหรือไร้บุคคลที่จะมา compromise สถานการณ์และสถานการณ์ก็ไปไกลเกินกว่าจุดนี้มามากแล้วในระดับหนึ่งสถานการณ์การดีลข้ามขั้วเมื่อสองปีก่อนแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกคือการนำพรรคตระกูลลุงโดยเฉพาะพรรครวมไทยสร้างชาติไปร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยโดยในอีกส่วนหนึ่งที่แยกออกมาก็คือการเอาคุณทักษิณกลับไทยดีลสองส่วนนี้แยกจากกันไม่ใช่ดีลเดียวกันซึ่งตอนนี้เอง key man ที่เป็นมือดีลในขณะนั้นก็เป็นผู้เล่นนอกสนามไปแล้วมีทั้งที่ไม่ได้อยู่ในวงโคจรอำนาจแล้ว low profile ไปแล้วและก็มีที่ยังเป็นผู้เล่นนอกสนามได้แต่เฝ้ามองอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆกลับมารายการคุยฟ้าผ่าสัปดาห์นี้นะคะสิ่งที่เราจะต้องนำมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือเรื่องสถานการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่กกต.ภายหลังจากที่บรรดาสวกว่า ห้าสิบห้า คนต่างต้องไปรับฟังข้อกล่าวหาและก็ไปชี้แจงข้อกล่าวหาคดีหัวเลือกสวกับกกต.ก็เกิดปฏิบัติการต่างๆเกิดขึ้นในตลอดช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาและแรงถึงขั้นมีการไปยื่นร้องกับกกต.เพื่อยุบพรรคภูมิใจไทยด้วยแน่นอนว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้คือเหตุการณ์ผลพวงทั้งหมดจากสงครามตัวแทน Proxy War ระหว่างขั้วแดงและน้ำเงินและสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้กำลังเป็นนิติสงครามที่ถูกโยงมาจากเหตุการณ์ทางการเมืองระหว่างขั้วแดงและน้ำเงินนั่นเองค่ะสถานการณ์ในเวลานี้จากเหตุการณ์ Proxy War เกิดมาจากสองผู้นำจิตวิญญาณที่มีการเชื่อมโยงไปถึงชื่อของคุณเนวินชิดชอบครูใหญ่แห่งพรรคภูมิใจไทยและชื่อของคุณทักษิณชินวัตรนายใหญ่แห่งพรรคเพื่อไทยที่ในขณะนี้สถานการณ์ทางการเมืองเรียกว่ายังไม่สามารถเห็นทางออกได้ยังไม่เห็นจุดที่จะประนีประนอมทางอำนาจขึ้นได้ในขณะนี้ทำให้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นและมีการเชื่อมโยงไปเป็นนิติสงครามที่เกิดขึ้นในเวลานี้ยังคงไร้ทางออกตอนนี้เองกกต.ก็มีความพยายามในการเรียกเครือข่ายต่างๆที่เกี่ยวกับคดีการหัวเลือกสวที่เกิดขึ้นตอนนี้แบ่งเป็นสามล็อตล็อตแรกคือบรรดาสว ห้าสิบห้า คนก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วล็อตที่สองเป็นเครือข่ายที่เชื่อมโยงกับพรรคภูมิใจไทยประมาณสิบคนเรียกได้ว่าอันนี้ตรงเป้ามีบรรดาคีย์แมนแกนนำต่างๆถึงขั้นระดับรัฐมนตรีและล็อตที่สามที่จะต้องไปฟังข้อกล่าวหาและข้อชี้แจงต่างๆที่ต้องแจ้งกับกกต.ในช่วง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ พฤษภาคมนี้ก็อีกประมาณ ยี่สิบสี่ สวที่มีการเปิดชื่อมาแล้วเรียกได้ว่าตอนนี้มีการเปิดชื่อเปิดหน้าทั้งหมดแล้วทำให้สถานการณ์ยิ่งต้องจับตาดูกันต่อไปว่าจะจบกับเรื่องนี้อย่างไรและก่อนหน้านี้เองก็มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในกรณีของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมที่ก็สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวสองส่วนก็คือส่วนที่คุมกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ และในส่วนของรองประธานคณะกรรมการคดีพิเศษแน่นอนว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องจับตาดูกันต่อไปในส่วนของคุณทักษิณชินวัตรก็ไม่สามารถที่จะอยู่นิ่งได้มากเท่าใดนักมีอยู่สองคดีที่ติดตัวในเวลานี้นั่นก็คือคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่คุณทักษิณเองก็จะต้องขึ้นศาลในเดือนกรกฎาคมนี้ที่ศาลอาญาได้ทำการนัดสืบพยานทั้งโจทก์และจำเลยตลอดห้วงเดือนกรกฎาคมนี้อีกคดีหนึ่งก็คือคดีชั้นสิบสี่ในการพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจซึ่งคดีก็อยู่ในชั้นศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งคดีนี้ก็จะมีการนัดไต่สวนนัดแรกในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ก่อนหน้าหนึ่งวันวันที่ สิบสอง มิถุนายนก็จะมีการประชุมแพทยสภาเกิดขึ้นที่ต้องจับตาดูว่าคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะสภานายกพิเศษจะทำการวีโต้มติแพทยสภาหรือไม่ในกรณีที่สั่งให้ลงโทษแพทย์สามคนเกี่ยวกับเรื่องชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจในการรักษาตัวคุณทักษิณนอกเรือนจำแน่นอนว่าหากมีการวีโต้เกิดขึ้นก็จะต้องใช้เสียงสองในสามของที่ประชุมแพทยสภานั่นเองค่ะสถานการณ์ในเวลานี้ระหว่างขั้วสีแดงและขั้วสีน้ำเงินที่กำลังทำ proxy war ผ่านนิติสงครามที่เกิดขึ้นแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายก็เชื่อมั่นในพลัง backup ของตัวเองแต่สถานการณ์ในขณะนี้ก็ไร้กันชนไร้บุคคลที่จะมาเป็นจุดเชื่อมระหว่างสองฝ่ายหรือไร้บุคคลที่จะมา compromise สถานการณ์และสถานการณ์ก็ไปไกลเกินกว่าจุดนี้มามากแล้วในระดับหนึ่งเพราะสถานการณ์ตอนนี้เรื่องราวต่างๆอยู่ในกระบวนการยุติธรรมในหลายเรื่องในหลายส่วนก็อยู่ในกระบวนการสืบสวนสอบสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกอย่างอยู่ใน process ยากที่จะ set zero กลับไปจุดเดิมตรงนี้เองก็ทำให้สถานการณ์และแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายยังคงห้ำหั่นกันต่อไปโดยที่ไร้บุคคลที่จะมาเป็นกันชนในสถานการณ์เช่นนี้สถานะและสัมพันธ์ของพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยยังคงเดินต่อไป ภายใต้ภาพรัฐบาลข้ามขั้วที่เกิดขึ้นมาในเวลานี้ ผลพวงจากการตั้งรัฐบาลข้ามขั้วและการกลับไทยของคุณทักษิณเมื่อประมาณเกือบสองปีก่อนเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจว่าจะประคองกันไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนับจากนี้ สถานการณ์การดีลข้ามขั้วเมื่อสองปีก่อนแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกคือการนำพรรคตระกูลลุงโดยเฉพาะพรรครวมไทยสร้างชาติไปร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยโดยในอีกส่วนหนึ่งที่แยกออกมาก็คือการเอาคุณทักษิณกลับไทยดีลสองส่วนนี้แยกจากกันไม่ใช่ดีลเดียวกันซึ่งตอนนี้เอง key man ที่เป็นมือดีลในขณะนั้นก็เป็นผู้เล่นนอกสนามไปแล้วมีทั้งที่ไม่ได้อยู่ในวงโคจรอำนาจแล้ว low profile ไปแล้วและก็มีที่ยังเป็นผู้เล่นนอกสนามได้แต่เฝ้ามองอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆจนเกิดคำพูดที่ว่าในระดับ key man ดีลข้ามขั้วเมื่อสองปีก่อนที่เฝ้ามองสถานการณ์ในเวลานี้ก็รู้สึกห่วงบ้านห่วงเมืองแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะสถานการณ์เกินมือตัวเองไปแล้วไม่สามารถที่จะเข้ามาจัดการได้อีกแล้วซึ่งตรงนี้เองก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องจับตาดูว่าระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยจะจัดวางสมดุล balance อำนาจกันอย่างไรยกแรกจะเกิดขึ้นในสัปดาห์ที่จะถึงนี้คือร่างพรบงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่เชื่อมั่นว่าก็จะผ่านไปได้ แต่จะผ่านไปในสภาพไหนจะมีการสั่งสอนหรือมีการสะกิดส่งสัญญาณอะไรในการลงมติหรือไม่หรือสุดท้ายแล้วจะผ่านไปแบบเรียบๆไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอีกส่วนหนึ่งคือการปรับครม.จะถึงเลเวลไหนจะแลกกระทรวงกันไหมจะต้องมีใครกลืนเลือดจากการปรับครม.ครั้งนี้ไหมก็ต้องจับตาดูโดยเฉพาะกระทรวงใหญ่ๆโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยที่มีการเพ่งเป้าในเวลานี้และเหตุการณ์การดูดสสที่เกิดขึ้นในขณะนี้แม้แต่นายกรัฐมนตรีแพทองธารที่ก่อนหน้านี้เคยพูดว่าไม่อยากเห็นภาพการไปดูดสสมาการไปดึงสสมาเพราะเสียงรัฐบาลมีครบแล้วแต่สัปดาห์ที่ผ่านมานายกอิงก็ได้ให้คำตอบว่าหากเป็นการมาโดยสมัครใจก็มาได้คล้ายๆกับการสมัครงานเปลี่ยนที่ทำงานต้องตอบโจทย์อะไรต่างๆก็กลับกลายเป็นว่าย้อนแย้งกับสิ่งที่เคยพูดไว้หลังเหตุการณ์อภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อหลายเดือนก่อนอันนี้ก็เป็นปัจจัยทางการเมืองที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้เป็นต้นไปก็แยกเป็นสองส่วนส่วนที่เป็นนิติสงครามก็จัดการกันไปและส่วนที่เป็นเรื่องของการเมืองในเรื่องของการจัดสรรปันส่วนอำนาจอันนี้ก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องดูคู่ขนานกันไปอีกกระแสข่าวหนึ่งที่มีการพูดถึงก็คือเรื่องสูตรนายกคนละครึ่งวันนี้สถานการณ์ต้องยอมรับว่าทั้งวิกฤตเศรษฐกิจภาษีของทรัมป์วิกฤตเศรษฐกิจการชะลอตัวในประเทศหรืออะไรต่างๆที่เกิดขึ้นวิกฤตการเมืองที่เกิดขึ้นจาก proxy war สงครามตัวแทนนิติสงครามการแบ่ง balance อำนาจภายในพรรคร่วมรัฐบาลที่ไม่ลงตัวต้องยอมรับว่าสถานการณ์เกินมือนายกแพทองธารไปแล้วหรือไม่ แม้นายกแพทองธารจะบอกว่ายังไม่เกินมือก็เป็นคำตอบที่นายกรัฐมนตรีก็ต้องตอบในลักษณะแบบนี้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและไม่ให้เกิดแรงกระเพื่อมทางการเมืองแต่เมื่อดูโจทย์ในเวลานี้ก็ต้องบอกว่าอยู่ที่สองผู้นำจิตวิญญาณทั้งขั้วแดงและขั้วสีน้ำเงินว่าจะจบเกมนี้กันอย่างไรสูตรนายกคนละครึ่งมีการพูดว่าสุดท้ายแล้วจะต้องเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีหรือไม่นับจากนี้รัฐบาลเพื่อไทยเป็นนายกมาแล้วสองปีเต็มจากคุณเศรษฐามายังคุณแพทองธารจะตกไปถึงคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ในสถานการณ์เช่นนี้พรรคภูมิใจไทยเองอยากเป็นนายกหรือไม่คุณอนุทินพร้อมเป็นนายกหรือไม่ที่จะโดนพรรคเพื่อไทยขี่คอเพราะมีสสน้อยกว่าครึ่งครึ่งจากพรรคเพื่อไทยและมีจำนวนรัฐมนตรีที่น้อยกว่าจะคุมอย่างไรและยังไม่นับบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆอีกหรือสุดท้ายแล้วเป็นการต่อรองจะเป็นการไปแอบจับมือกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลกันเองที่ไม่มีเพื่อไทยหรือไม่ระหว่างคุณอนุทินพรรคภูมิใจไทยไปจับมือพรรครวมไทยสร้างชาติไปจับมือพรรคพลังประชารัฐหรือพรรคอื่นๆมาทำรัฐการเมืองหรือมาต่อกรกับพรรคเพื่อไทยหรือไม่อันนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งแต่หากมาดูแล้วเจาะใจลึกๆคุณอนุทินก็ไม่หวังปรารถนาที่จะขึ้นมาเป็นนายกในสถานการณ์ที่มีเงื่อนไขสภาพเช่นนี้ดังที่กล่าวมาพรรคเพื่อไทยก็ไม่ต้องการจะให้อำนาจหลุดมือไปแบบง่ายๆว่ายอมยกเก้าอี้นายกให้บุคคลอื่นนอกพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยยุบสภา set zero ล้างกระดานสู้กันใหม่ดีกว่าหรือไม่แต่อีกทางหนึ่งพรรคเพื่อไทยมั่นใจได้อย่างไรว่าการเมืองในขณะนี้พรรคเพื่อไทยจะเอาอยู่จะกุมสภาพไว้ได้เลือกตั้งแล้วจะมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งอันดับสองเพราะครั้งที่แล้วก็ได้อันดับสองแพ้พรรคก้าวไกลเดิมในอดีตมีการมองกันว่าศูนย์กลางอำนาจพรรคเพื่อไทยประเมินพรรคประชาชนหรือพรรคสีส้มในเวลานี้ต่ำเกินไปหรือไม่จึงมารบกับพรรคภูมิใจไทยแทนจึงปล่อยให้พรรคขั้วสีส้มเติบโตในพื้นที่สนามฝั่งสภาต่อไปในเวลานี้จึงต้องถามกลับว่าพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนมีฐานเสียงเดียวกันในแง่ของพรรคกระแสและพรรคบ้านใหญ่ก็ต้องสู้กับภูมิใจไทยที่มีความแข็งแรงเรื่องพรรคบ้านใหญ่แต่ศูนย์รวมอำนาจของพรรคเพื่อไทยมองว่าพรรคประชาชนหรือขั้วสีส้มนั้นไม่น่ากังวลไปใช้หลักการหรือตัวเลขจากเลือกตั้งท้องถิ่นที่เกิดขึ้นหรือไม่ทั้งเลือกตั้งอบจอบตและเทศบาลหรือเปล่าจึงเชื่อมั่นในแบบนั้นอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งหากประเมินผิดก็ชีวิตเปลี่ยนทันทีในส่วนของพรรคเพื่อไทยในวันนี้สถานการณ์ในวันนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้ นิติสงคราม proxy war ที่เกิดขึ้นจะลุกลามบานปลายเกินฝั่งการเมืองหรือไม่เริ่มมีการขยับต่างๆเกิดขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญต้องจับตาดูว่าจะลุกลามไปส่วนไหนอีกหนึ่งในนั้นคือ กองทัพสถานการณ์ในขณะนี้จะถูกบีบและกลายเป็นเงื่อนไขที่ใช้ต่อรองกันลามมาถึงฝั่งกองทัพหรือไม่อีกประมาณช่วง สองถึงสาม เดือนข้างหน้ากองทัพก็จะเข้าสู่ฤดูโยกย้ายนายทหารชั้นนายพลอีกครั้งก็จะต้องเริ่มมีการขยับให้เห็นประมาณช่วงเดือนสิงหากันยายนนี้การเมืองในระดับชาติที่ยังต่อรองวัดพลังกันอยู่จะลามมาถึงกองทัพหรือไม่และหากสถานการณ์ลุกลามบานปลายไปเกิดสุญญากาศทางการเมืองเกิดขึ้นหรือสิ่งต่างๆเริ่มมีความชัดเจนเรื่องคำตอบต่างๆหรือมีการตัดสินออกมาแล้วทำให้เกิดสภาวะต่างๆเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยกองทัพจะมี action หรือไม่วันนี้ต้องบอกว่าระดับผบ.เหล่าทัพไม่มี reaction ใดๆทางการเมืองอยู่ในที่ตั้งของตัวเองทำงานตามภารกิจของตัวเองและสนับสนุนรัฐบาลตามหน้าที่ตามโครงสร้างสายผู้บังคับบัญชาโดยมีคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเป็นจุดเชื่อมประสานสำคัญในเวลานี้ในฝั่งของกองทัพก็มองว่าการเมืองต้องจัดการด้วยการเมืองด้วยกันเองอย่าดึงกองทัพไปกระแสทานครบรอบ สิบเอ็ด ปีปฏิวัติรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในสัปดาห์ที่ผ่านมามีการพูดถึงเหตุการณ์รัฐประหารขึ้นมาอีกครั้งในวันนี้ก็ต้องบอกว่าโครงสร้างภายในกองทัพโดยเฉพาะกองทัพบกก็เปลี่ยนแปลงไปวัฒนธรรมในกองทัพก็เปลี่ยนแปลงไปขุมกำลังปฏิวัติที่มีในอดีตก็ถูกแปรสภาพปรับเปลี่ยนไปตรงนี้ก็ทำให้เงื่อนไขการปฏิวัติรัฐประหารนั้นไม่เหมือนเดิมทำให้กองทัพเป็นกองทัพมากขึ้นทำให้ทหารอยู่ในที่ตั้งมากขึ้นและทหารเองก็ไม่ต้องการแสดงตนอย่างชัดเจนว่าเกี่ยวข้องหรืออยู่กับการเมืองฝั่งไหนฝั่งใดอย่างชัดเจนหลายคนอาจจะมี connection หลายคนอาจจะเติบโตมาจากยุคในรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งในอดีต อันนี้เนี่ยก็เป็น connection หรือเรื่องราวในอดีตที่ผ่านไปและเปลี่ยนแปลงไปแล้วทุกคนก็มุ่งหน้าทำหน้าที่ในส่วนของตัวเองและไม่มีทหารคนไหนอยากตกเป็นเป้าทางการเมืองหรืออยากตกเป็นเป้าจากสังคมในขณะนี้ดังนั้นเหตุการณ์ปฏิวัติรัฐประหารจึงยังไม่ใช่โจทย์หรือยังไม่ใช่ปลายทางของเหตุการณ์ในเวลานี้แม้คุณภูมิธรรมจะให้สัมภาษณ์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าไม่มีใครสามารถ confirm หรือรับประกันได้ว่าจะไม่มีรัฐประหารอีกหรือรัฐประหารที่เกิดขึ้นเมื่อปีห้าเจ็ดจะเป็นครั้งสุดท้ายคุณภูมิธรรมอธิบายเพิ่มว่าจากที่รู้จักผู้นำเหล่าทัพก็เป็นผู้นำเหล่าทัพที่มีความทันสมัยมากขึ้นและเข้าใจบริบทการเมืองต่างๆมากขึ้นด้วยนั่นเองดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้การเป็นรัฐประหารจะไม่เกิดขึ้นแต่ที่ต้องจับตาดูนั่นก็คือนิติสงครามที่จะต้องจับตาดูว่าสุดท้ายแล้วจะย้อนกลับมาสู่คำหนึ่งที่เคยพูดในอดีตหรือไม่ว่าเหตุการณ์ตุลาการภิวัตน์จะเกิดขึ้นอีกหรือไม่นั่นเองค่ะ
Spacebar Podcast.